สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ เราจะพูดถึงสัตว์ป่าคุ้มครองกันอีกนะครับ สำหรับสัตว์ป่าคุ้มครองในวันนี้ครับ ก็จะเป็นสัตว์ที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาครับ นั่นก็คือเสือดาวและเสือดำครับ สำหรับเสือดาวครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในวงเสือและแมว เป็นเสือขนาดใหญ่รองจากเสือโคร่ง พบได้ทั่วไปในแอฟริกาใต้ รวมถึงบางส่วนของเอเชียตะวันตก เอเชียกลาง รัสเซียตอนใต้ อนุทวีปอินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก เสือดาวจะมีลำตัวสีน้ำตาลอมเหลืองหรือสีเหลือง และมีลายจุดสีดำจำนวนมาก ลักษณะลายเป็นจุดเรียงตัวกันเป็นกลุ่มดอก ปรากฏเฉพาะบริเวณด้านหลังและด้านข้างลำตัว ที่หัวขาเท้าและใต้ท้องเป็นจุดสีดำโดดๆ ขนใต้ท้องเป็นสีขาวหรือสีเทา ส่วนเสือดาวดำหรือว่าเสือดำครับ นั่นก็คือเสือดาวที่เกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิซึม ทำให้มีสีพื้นตามลำตัวเป็นสีดำ ถ้าสังเกตให้ดีครับ จะพบว่าเสือดำก็มีลายเช่นเดียวกับเสือดาว แต่จะมองได้เด่นชัดถ้าอยู่ท่ามกลางแสงแดด เสือดำส่วนใหญ่จะพบทางภาคใต้ของไทย มีมากในมาเลเซียและชวา เสือดาวเป็นเสือที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุดครับ โดยเขตการกระจายพันธุ์กว้างขวางที่สุด สามารถอาศัยอยู่ได้ในหลายพื้นที่ จากป่าผลัดใบในรัสเซีย ที่อุณหภูมิหนาวเยือกติดลบ 30 องศา จนถึงทะเลทรายที่อุณหภูมิกลางฤดูร้อนสูงถึง 50 องศา และก็อยู่ได้ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึงเขาสูง โดยซากเสือดาวตัวหนึ่งครับ ถูกพบที่ระดับความสูง 5,638 เมตร บนภูเขาคิลิมันจาโร ประเทศเคนยา ขนาดของเสือดาวในโลกใหญ่เล็กไม่เท่ากัน ขึ้นกับภูมิอากาศและเหยื่อ โดยเสือดาวตัวเล็กที่สุดครับ อาศัยอยู่ตามเทือกเขาในเอเชียกลาง มีขนาดตัวแค่ครึ่งเดียวของเสือดาวในทุ่งหญ้าสะวันนาของแอฟริกา ขนาดของอาณาเขตของเสือดาวแต่ละตัวแตกต่างกันมาก ขึ้นกับคุณภาพของถิ่นอาศัยและปริมาณเหยื่อ โดยขนาดอาณาเขตเล็กที่สุดอยู่ที่ 5.6 ตารางกิโลเมตร อยู่ที่อุทยานแห่งชาติซาโวประเทศเคนยา ไปจนถึงใหญ่สุดที่กาลาฮารีตอนใต้ เนื้อที่มหึมาถึง 2,750.1 ตารางกิโลเมตร สำหรับกาลาฮิลีนั้นครับ ก็เป็นทะเลทรายในทวีปแอฟริกาใต้ ครอบคลุมพื้นที่ในประเทศบอตสวานา นามิเบีย และบางส่วนของประเทศแอฟริกาใต้ครับ มีการจำแนกพันธุ์เสือดาวออกเป็น 9 ชนิดย่อย ประกอบด้วยเสือดาวแอฟริกา 1 ชนิด และเสือดาวเอเชียอีก 8 ชนิด สำหรับเสือดาวครับที่มีการจำแนกออกเป็น 9 ชนิดย่อยนั้นครับ ก็จะประกอบไปด้วย เสือดาวอินโดจีน เสือดาวอินเดีย เสือดาวจีนเหนือ เสือดาวศรีลังกา เสือดาวชวา เสือดาวอามู เสือดาวแอฟริกา เสือดาวเปอร์เซีย และเสือดาวอาหรับ สำหรับเสือดาวที่พบในประเทศไทยนั้นครับ นั่นก็คือเสือดาวอินโดจีน เสือดาวอินโดจีนครับ ก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเสือดาวอินเดีย แต่มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเล็กน้อย โดยมีสีขนออกเป็นสีแดงเข้ม แต้มจุดรอบนอกของลายขยุ้มตีนหมาค่อนข้างหนา ขนาดของลายขยุ้มตีนหมาโดยเฉลี่ยเล็กกว่าของเสือดาวอามูและเสือดาวจีนเหนือ โดยพบการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินโดนีเซียไปจนถึงจีนตอนใต้ครับ ข้อมูลเมื่อปี 2561 จากนักวิจัยด้านสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ว่ามีประชากรเสือดาวเสือดำในป่าประเทศไทยประมาณ 130 ตัว ทำให้เสือดาวเสือดำมีแนวโน้มว่าใกล้สูญพันธุ์ และเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ตั้งแต่ฉบับปีพุทธศักราช 2535 สำหรับ IUCN ครับ ก็ได้จัดเสือดาวอินโดจีนอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ในปัจจุบันเองเสือดาวทั่วโลกยังมีการโดนลักลอบล่าจากมนุษย์รวมไปถึงการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และนี่ครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เสือดาวทั่วโลกมีจำนวนประชากรลดลง สำหรับเสือดาวครับ ก็เป็นสัตว์นักล่าเหมือนกับเสือโคร่งนั่นแหละครับ ถือว่าเป็นสัตว์ที่อยู่สูงสุดบนห่วงโซ่อาหาร ทำให้เป็นตัวควบคุมประชากรของสัตว์ต่างๆ ไม่ให้เพิ่มขึ้นมากอย่างรวดเร็วจนเกินไป จึงทำให้พื้นป่ามีความสมดุล ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าครับ ให้อยู่คู่กับพื้นป่าต่อไป ครับนี่คือเรื่องราวของเสือดาวเสือดำครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ
เสือดาว หรือเสือดำ
ขอบคุณทุกคนครับที่รับชม แล้วก็กดติดตามกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า
นี่คือเสือดำนะครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ